เอาจริงเหรอนิกกี้กับ
ได้กันไหม
kyutaeoppa เขินใครกว่ากันครับอยากรู้อยากรู้อยากส่วนตัว เป็นไง
มันฝาดอะทำไม
แปลกๆเหรอ เฮ้ยโกลันไม่อร่อยเหรอไอ้ยลองดิลองแบบกินเต็มๆดิพี่เลี้ยงเดี๋ยวพี่เลี้ยง
อร่อยปะล่ะ
ว้า
เดี๋ยวพี่เลี้ยงเดี๋ยวพี่เลี้ยง
อุ้ย มีคนเลย
อะไรวะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ พวกเรามาจากช่อง Happy Bye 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 Entertainment วันนี้เราจะไปเจอคิวเดโอป้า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 
บาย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  เกียวเดออฟ เราต้อง energy เยอะมากวันนี้
ใช่ตื่นเต้นนะทุกคน เดี๋ยวเราจะไปบุกร้านไก่เขา
ไก่เปิดใหม่ที่สยามไปดูดีกว่าแล้วนะเขา5 โมง
ใช่ตอนนี้
ตอนนี้เขาถึงร้านหรือยัง
5:11
11นั่นแหละปะ อุ้ย
ขอโทษตกหลุมรัก
อุ้ยสะดุดรัก
อ๋อ
เราจะให้ตัวตึงสยามอย่างเขาพาเราเดินเที่ยวสยามเราไม่ใช่เด็กสยามแล้วเราเด็กช่อง
ใช่
Happy Boy Entertainment ค่ะ
Happy Boy ใช่
โอ้ยเจ๊แดงร้านพี่เบียร์ชอบมากอร่อย
ใช่หนูกินประจำ
พี่คิวเทยังไม่ถึงเดี๋ยวเรามาดูว่าพี่คิวเทถึงร้านกี่โมง
ออเดอร์นะคะ
ไม่แน่ใจค่ะวันนี้น่าจะไม่มาไม่แน่ใจเหมือนกันพี่คิวเทเขาเทคิวเราหรือเปล่า
อะไรนะพี่ อ้าว เขา เทคิวเรา
ถ้าเขาไม่มาแสดงว่าเขาต้องปิดร้านเลี้ยงเราแล้วแหละเลี้ยงช่อง Happy Boy Entertainment แล้วก็พนักงานของเราทุกคนเดี๋ยวเราจะรอพี่คิวเทก่อน
ใช่ ใช่ แผนการของเราคืออะไรคะวันนี้
เรากินใช่ไหมแล้วเราก็จะทำเป็นหน้าแบบไม่ค่อยอร่อยอ่ะให้เขาใจเสีย
ใช่
เขายังไม่ถึงไง15 นาทีถ้าเขายังไม่ถึงเราจะต้องโทรถามเขาว่า
เขาลืมหรือเปล่า
เขาจะต้องโดนเราแกล้งแล้วบอกเขามาให้เรารอที่เขาให้เราเลือกไก่ก่อนเลย1
ใช่
2 3 4กินอันนี้หรืออันนี้หรืออันนี้
เอ๊ะไม่ใช่กินอันนี้
เอ๊ะ นี้ ขออนุญาตไม่เกรงใจนะคะเพราะพวกเรา หิวสุดๆ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ กรันกับนินอ๋อสวัสดีครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ขอโทษทีนะครับรถติดมากโอ้ยขอโทษครับทุกคนขอโทษครับ
เดี๋ยวขอแนะนำตัวว่าเรามาจากช่องอะไร
อ้าวครับผม
เรามาจากช่อง Happy
มาจากช่อง Happy Boy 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 Boy
บอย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 ช่องใหม่ของพี่นิกกี้ใช่ไหมครับโอ้ผมดูแล้วยังไม่ได้ติดตามแต่ดูแล้วมี2คลิปแล้ว
ใช่ค่ะ อุ้ย
เป็นเลขาพี่นิกกี้1วัน
แล้วพี่คิวเทจะมีเลขาไหมคะจะมี
อุ้ย อุ้ย
เอ้
เฮ้ย
ย
ถ้าสองคนมาเป็นเลขาผมก็นั่นแหละพี่นิกกี้ให้อนุญาตก็ขอบคุณมากเลยนะครับ
รันได้ข่าวมาตอนนี้พี่คิวเทเป็นตัวตึงสยาม
ครับ ใช่ครับตัวตึงสยามครับสยามก็ยิ่งกว่าหนังยางเนอะแต่ผมยิ่งกว่าหนังยางคือผมครับถ้าซอย10ก็คือตอนนี้เปลี่ยนชื่อแล้วครับ
ใช่ป่ะ
เป็น
เกาหลีซอย10
โอ้ย
อ๋อเป็นเลขาพี่นิกกี้เหรอครับสองคนนี้
ใช่ค่ะติดตามท่าน
จริงเหรอ
ใช่ค่ะ
ประธานเขาไปทำงานที่ไหนแล้วก็ไปด้วย
ใช่เราไปเบื้องหลังเขา
อยากไปเบื้องหลังพี่คิวเทบ้างได้ไหมคะ
ใช่ได้ไหมคะ
จริงเหรออุ้ยดีครับดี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 
ได้ใช่ไหม
ถ้าพี่นิกกี้ให้ก็ต้อนรับครับ
ต้องแบบพี่นิกกี้
นั่นแหละก็
แล้วก็วันนี้อยากให้
พี่คิวเทพาเที่ยวสยาม
ครับ
ได้
ด้วย
พาเที่ยว
ไหมคะ
เพราะว่า
สยามได้ครับได้ครับตัวตึงเลยเดี๋ยวผมจะเล่าให้ฟังว่าเด็กสยามที่นี่ชอบทำอะไรบ้างชอบไปไหนชอบกินอะไร
เราตัว ไม่เด็กสยามเดี๋ยวนี้เขากินนี่ค่ะ
สเปซซู
ไปซู
ถูกต้องครับ spacezoo ก็เป็นร้านที่ตึงเหมือนกันครับใช่
อ้าวตัวตึงสยามอีกแล้วดูสิ
ชื่ออะไรนะครับน้องชื่ออะไรนะเซอันเซอัน
เซียนเซียน
ตัวตึงหมดเลยเนี่ยตัวตึงเนี่ย
ก็เดี๋ยววันนี้ให้พี่คิวเทพาเที่ยว
ได้ครับผม
ตัวตึงเด็กสยาม1 วัน
นี่เนนโกรันสั่งไก่ยังแล้วเหรอครับ
สั่งแล้วค่ะ
สั่งแล้วค่ะ
โอ้ยตายแล้วผมกะจะเลี้ยงซะหน่อยอุดหนุนเหรอครับ
สั่งค่ะยังไม่ได้จ่ายตังค์
อ๋อก็ค่ะ
ไม่ใช่อ๋อนั่นเดี๋ยวผมจัดการเองครับไม่ต้องจ่ายหรอก
เอาป้ามาเลี้ยงอ่ะ
วันนี้จัดให้สองคนนี้ทั้งร้านเลยครับตัวตึงต้องกินหน้าร้านครับ
กินแบบ
ได้
สองคนดูร้อนนะครับตอนนี้
พี่ก็
พี่ก็
เริ่ม
ดูร้อน
ร้อน
ร้อนแล้วตอนนี้เริ่มร้อนแล้ว อุ้ย
มาเรามาเปิด
อยากชิมไก่อ่ะ
ไก่แดงอันนี้เป็นคาโบนาร่า and ฟาเวโรเซ่เอ้ย
อ้าวเจ้าของร้าน
คาโบนาร่า and sunfire chicken ครับ
อันนี้คือที่แบบเป็นสูตรลับเลยวะค่ะ
ที่เขาบอกว่าสูตรลับ
ใช่ใช่ใช่อันนี้จะเป็นเมนูที่ขายดีสุดในร้านเราครับชื่อว่า Black Hole Chicken นะคือพูดง่ายๆก็คือเป็นรูดำ เป็นไง
มันฝาดอะทำไม
แปลกๆเหรอ
ออเดอร์ที่ 178 อยู่ไหมคะ
เฮ้ยโกลัน ไม่อร่อยเหรอเอ้ยลองดิลองแบบกินเต็มๆดิ
อร่อยปะล่ะคิดว่าอร่อยปะ
ออเดอร์ที่ 178อยู่ไหมคะ
เฉยๆเหรอ ก็อร่อยเนาะ
ก็คือมันอร่อยพวกหนูแกล้ง
พี่เทมาช้าไง
เจ็บบิวอ่ะทุกคนทำไงดีอ่ะ เฮ้ย
อร่อยมาก
อร่อยอยู่ใช่ไหมโอ้
อร่อย
อร่อย
ยขอบคุณ
อร่อย
อร่อยค่ะ
ครับขอบคุณ
ไป
โอเคมาเดี๋ยวให้พี่คิวเทพาไปเดินเล่นที่สยามดีกว่า
ได้ครับเดี๋ยววันนี้ผมจะพาไปเลี้ยงโกรันกับนินนินนะครับทุกคนที่สยามนะครับเอ้ยนิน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 
พาไปเลี้ยง นินนี่ไม่ใช่นินนินนี่
ไอ้นิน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 
นินนี่
เดี๋ยวพี่เลี้ยงเองนะเรียกเอาโอป้าเอาโอป้าโอป้า
โอป้าโอป้า โอป้า
ถ้าเป็นน้องสาวเรียกว่าอะไรคะ
น้องสาว
น้องสาว
แบบเด็ก
โอเค เอาเชิญครับน้องๆในวันนี้ดีใจอยากได้อะไรบอกพี่มา
อุ้ย โอป้าเปิดประตูให้อ่ะ
นี่
อันนี้คือพาเราไปเดทวะคะ
เด็กพูดอย่างนี้เลยเหรออุ้ยขอบคุณครับพี่นิกกี้โอ้ยต้องขอบคุณใครอ่ะต้องขอบคุณน้องๆหรือขอบคุณพี่นิกกี้เนี่ยตอนนี้มาสยามบ่อยไหม
ช่วงเปิดเทอมมาบ่อยค่ะ
เพราะว่าเรียนอยู่จุฬา
ใช่เรียนคณะเดียวกัน
อุ้ยตายแล้ว สวยแล้วฉลาดด้วยอุ้ยตายแล้ว
อุ้
อุ้ย
โอ้ย
ย
เรียนเกี่ยวกับอะไรครับสาขาอะไร
บัลเล่ค่ะ
บัลเล่ค่ะ
บัลเล่
ใช่
ใช่
หุย
บัลเล่อย่างนี้เหรออันนี้พูดจริงเหร่อ
ใช จริง
โอ้ยตายแล้วเอ้ยความฝันเลยตายแล้วจริงๆโอ้ยจริง
จริงเหรอ
จริงปะเนี่ยจริงปะเนี่ย
พวกหนูสอนนะ
ๆอุ้ยมันดูแบบดูมีภูมิฐานมันบอกไม่ถูกมันดูแบบมันดู
อุ้ย
luxury มันแบบบอกไม่ถูกอะไอโชว์เหรอจริงเหรอจะโชว์ให้ดูเหรออุ้ยต้องเคลียร์แบบต้นไม้เปล่าจะโดนต้นไม้ปะเนี่ยขาไป
อุ้ย
ขอพื้นที่ให้เด็กจุฬาหน่อยค่ะ
โดน โอ้ย ว้าว อะไรวะ เนี่ยเดี๋ยวตอนเนี้ยพี่จะพาไปร้านตัวตึงของสยามเลยร้านเนี่ยมันอยู่ซอย2นะเป็นร้านเกี่ยวกับ
อืม
Slurpee ใช่เดี๋ยวไปหาอะไรเย็นๆดื่มกันพี่เลี้ยงเดี๋ยวพี่เลี้ยง
ว้า
เดี๋ยวพี่เลี้ยงเดี๋ยวพี่เลี้ยง
อุ้ย มีคนเลี้ยง
เออเดี๋ยวเลี้ยง
เพราะหนูแพ้คน
take care ใช่
take care นะคะ
เอาจริงเหรอครับ
ใช่
ผมก็ขึ้นชื่อว่าสายเปย์ครับผมสายเปย์
โอ้ ย
วันนี้เดี๋ยวพี่เปย์เลยเนี่ย300เต็มที่เลยวันนี้เต็ม
โอ้โห
max เลย ไปดูผิดหวังนะ โอ้หน้าออกเลยอ่ะตายแล้ว
เฮ้ย
นี่เราชิมได้ครับชิมฟรีเราจะไม่แค่ชิมนะครับเดี๋ยวเราจะอุดหนุนด้วยนะครับ
เราชิมได้
แต่ว่าเราสามารถชิมฟรีทุกรสชาติเลยเราก็เลือกได้
ไหนพี่คิวเทแนะนำว่าอันไหน
ผมชอบรสนี้สุดอะทุกวันใช่ไหมหลังผมเลิกงานอะวิ่งเต็มที่เจอแฟนคลับเต็มที่ผมก็จะมาร้านนี้เรากินรสนี้ทุกวัน
รสอะไรคะ
รสบ๊วย
บ๊วย
ใช่บ๊วย
จริงเหรอ
ไม่เปรี้ยวๆแล้วชอบกินเปรี้ยว
ฮอนนี่ ใช่ใช่ใช่ลองไหมลองไหม
ก็อยากชิม
พาน้องๆมาชิม
อืม กินแล้วตื่น
เด็กๆชอบมาที่นี่เพราะว่าที่นี่ปิด เที่ยงคืน
ไปเที่ยงคืน
ก็พี่ปิดเอาวันไหนชอบวันไหน
อ่าอัน
อัน
นี้
เอาเหรอชอบพี่เหรอจริงเหรอทำไมเป็นอะไรอ่ะจะเขินหรือเยอะเย้ยเนี่ย
เขินพี่คิวเทไง
จริงเหรอ
วันนี้ทั้งวัน
คนแบบพี่ด้วยเหรอ
ปกติก็ดูแต่ในจอ
อ๋อตัวจริงเป็นยังไงนะกับในจอตัวจริงยิ้มหน้าเยิ้มเหงื่อไหลหน้าเปียก
น่ารัก จะดูร้อน
อ๋อเหรอ
ดูร้อนดี
ดูร้อนใช่ไหมเอาจริงเหรอนิกกี้กับคิวเทโอป้าเขินใครกว่ากันอยากรู้อยากส่วนตัว
ชิมได้กันไหม เดี๋ยวพี่ตามความจริง
ตามความจริงเอ้ยรายการสนุกสนุก entertainment พี่นิกกี้รับได้ไหม
ตามความจริงเหรอ
entertainment
ก็เขินเท่ากัน
เขินเท่ากันเหรอจริงเหรอ
ไม่ใช่แล้ว
ก็เขิน
อย่างเงี้ยคือเขินจริงทุกคน เสียงสอง
เขินทำไมว่าฉันเกาหลีบ้าๆเนี่ยทำคลิปตลกตลกเนี่ยเอ้ยทุกคน
เอา
happy ว่ะวันนี้มีเด็กๆสาวๆมาเขินผมด้วยตายแล้ว เดี๋ยวพาไปพารากอนนะครับ
วันนี้พวกหนูแบบว่าพยายามแบบเอา energy มาให้เท่าพี่
ระวังน้ำหยดนะครับ
ซิมแล้ว
อ๋อวันนี้ตั้งใจมาหาพี่เลยไม่ได้ตั้งใจรีวิวร้านไก่อะไรหรอกมาอยากมาเจอพี่เฉยๆ
ใช่
ใช่
โอ้ยชอบแบบนี้ชอบยูทูบเบอร์ที่อยากเจอที่สุดคือคนไหนครับ
คิวเทลป่ะ
อันนี้จริงเหรอ
ก็ต้องคิวเทอยู่แล้วอ่ะ
โอ้ยซิ่งจัดนี่โอ้ยเขินเลยครับทุกคน
เขินจริงไหม
เขินนี่ปวดนิดนึงเลยผมจะไม่ค่อยรู้ว่าตัวเองเขินหรอกแต่ว่าถ้าเริ่มปวดแปลว่าตัวเองเขินอยู่
นะ นะ ทำอะไร
อ่ะฮะ
ไม่ก็น้ำมันหยดแล้วหนูก็แบบ
ไม่โกลันชอบทำหน้าตลกอ่ะอุ้ยน้อง
นะ นะ
เขาเป็นคน
ไม่ได้ตลกขนาดนั้น
อ๋อชอบแบรนด์อะไรครับน้องๆเราพาไปซื้อครับ
ให้พี่คิวเทเลือกให้ดีกว่า
อ่ะให้ทายดีกว่า
ใช่
อ่ะอย่างอันหนูก่อน
น้ำหอมจะหมดยังครับน้องๆ
โห
โอ้
ให้พี่เลือกให้เหรอเฮ้ยเราไปบูธนี้ไหม มาภารกิจผมคือผมต้องเลือกอะไรก็ได้ให้น้องๆแต่ว่า Dior เนี่ยถ้าเป็นเรื่องลิปมันใช่ไหม Dior คือเบอร์หนึ่งเลยผมให้เบอร์หนึ่ง
ใช่แต่ว่าหนูไม่เป็นคนไม่ชอบมัน
เอาเหรอ
หนูจะใช้ชาแนล
ไปทางไหน ผมกำลังเลือกของขวัญให้สาวๆอยู่ครับพี่แต่ว่าเลือกยากมากเลยหรืออยากไปดูแบรนด์อะไร
ได้หมดเลยขอยกเว้นลิปสติก
เหมือนกัน
นี่เคยดูด้วยนะ อ่ะรายการพี่คิวเทต้องทำไงคะ แล้วไม่งั้นเปลี่ยนร้านเลย
โกลันโหดจัด
ตัวจริงเขาน่าดูน่ารักกว่าดูผอม
โอ้
โอ้ขอบคุณครับผม
กว่า
ยโอ้ย
น่ากลัว
เขินจัง ผมชอบอันนี้มาก
ใช่ใช่
อันนี้มันดูแบบ Chanel นะ
ผู้หญิงฉีดนี่ชอบเลยไหมคะ
ชอบโอ้โหอันนี้คือแบบ
พี่คะช่วยฉีดนี้ให้หนูได้ไหมคะ ผู้หญิงฉีดแรงๆไปมันจะไม่ค่อย work มันจะกลายเป็นแบบ
ใช่
มันเข้มเกินอ่ะเราต้องแบบเบาๆเพื่อให้เขาแบบเตะจมูกสักหน่อยมันดูแบบน่าค้นห
จะได้แบบดมใกล้ๆหน่อยจะได้ดมใกล้ๆ
แบบ
า
เฮ้ยเธอตัวหอมจังเลย
ชอบไหม
ชอบค่ะ
เอาเหมือนกันเลยไหมทั้งคู่
ขวดเดียวกันแบ่งกันใช้ได้ไม่เป็นไรเดี๋ยวพกเกรงใจ
บ้า เธอบ้าปะเนี่ยให้ฉันซื้อขวดเดียวแล้วเราไม่แบ่งกันใช้เอาถ้าวันหนึ่งทะเลาะกันทำยังไงเนี่ย
จริงๆ ไม่มีวันทะเลาะกัน
ก็แบบไม่ได้ใช้เป็นวันเลยไม่สองอันแหละแหม
มันเอาอันเดียว
พรีวี เฮ้ยไม่เป็นไรครับเนี่ยอุดมามันเด็กสยามไงเด็กสยามต้อง
เด็กสยาม
คุณปี้ ช้อปปิ้งหาอะไรหวานๆกินอีกใช่แล้วก็เดินให้มันย่อย
ไม่เอาค่ะ
น้องๆเขาขี้เกรงใจนะครับทุกคน
ไม่คิดว่าพี่คิวเทจะซื้อให้พวกเราเกรงใจมากน่ารักมาก
เราจะมากินไก่ทุกวันเลย
ใช่เราจะมาอุดหนุนไก่พี่คิวเททุกวันตอบเป็นค่าตอบแทน
ใช่
ดีใจ เขินมาก
หนูเขินเขา
ขอบคุณนะคะพี่คิวเท
ครับผมน้องๆนะอย่าลืมชื่อพี่นะพี่ซิมครับผม
ขอบคุณนะคะ ไม่ลืมแน่นอนไม่ลืมแน่นอน
ขอบคุณพี่เบียร์ที่ให้ผมมาวันนี้นะครับแล้วก็ขอบคุณพี่นิกกี้นะครับที่ให้โอกาสมาถ่ายกับน้องๆแล้วขอบคุณน้องๆนะครับที่มาเลือกพี่ซิมมาถ่ายด้วยกันพี่ดีใจมากครับผมวันนี้
ขอลายเซ็นพี่คิวเทไว้ด้วยได้ไหมอะ
จริงเหรออุ้ยเป็นดาราเลย
ร้องเพลงให้พวกหนูฟังได้ไหม
ได้จังซี่มันต้องถอนจังซี่มันต้องถอนจังซี่มันต้องช้อน
ต้องช้อน ช้อน
เอาเห็นเมื่อกี้ร้องเพลงได้เนี่ยใช่ไหม โอ้ลืมฉันลืมคืนสิ่งนี้ โอ้ยชอบจนติด
โอ้ยวันนี้แบบ happy มากจริง วันนี้นะคะเราก็มาให้พี่คิวเทพาเดินสยามแล้วก็
ค่ะซื้อของให้เรา
ถูกต้องแล้วก็พาเรากินข้าวค่ะ
อร่อยมาก
สเปซซู
สเปโซ
สเปซซู
สเปโซ
สเปโซ
อร่อย
อร่อ
วันหลังมาเลยเดี๋ยวเลี้ยง
จริงๆอันนี้กล่องที่สองแล้ว
แต่
ใช่
แบบผมภูมิใจมากกับน้องๆเขาแบบกินอีก
ของที่สองของพวกเรา
จริงๆอันนี้จริงๆจริง
กล่องอ่ะ เขาบอกอยากกินไก่อยากกินมาม่า
ๆถ้ามาม่าเราจะแบบค่อนข้างเลือกเพราะว่าเราไม่ได้กินบ่อยถ้าเรากินแบบว่า
เราใช่เรา มันอร่อยจริง
มันอร่อยจริงๆจะกิน
โอ้ยขอบคุณครับ
ก็วันนี้ก็ต้องขอบคุณพี่คิวเท
โอ้ยสบายมากน้องๆโอ้โหมากสนุกใช่กับวันนี้สนุกดี
ๆวันนี้หนู happy มาก
happy เหมือนกันวันนี้สนุกมากเลยวันหลังพาทั้งบริษัทมากินก็ได้
โอ้ยพี่ไมเคิลยิ้มเลย
โอ้ย
ไปบอกที่ออฟฟิศเลยออฟฟิศ
พี่แป้งพี่พัทพี่อาร์ตพี่โจ
เออ พี่วลิศ
โกบอยนิกกี้ใช่ไหม
พี่วัน
เออ
เยอะเยอะหลายๆคนเลยใช่ไหมที่มากินดีบอกว่าพวกหนูได้สิทธิพิเศษ
โอเค
พวกหนูนะต้องบอกเลยนะโกลันกับ
หนู นิน
นินนะ
ได้ ได้เลย ก็ขอบคุณนะคะวันนี้
วันนี้ขอบคุณค่ะ
ครับขอบคุณเช่นกันครับ
ชอบอย่าลืมกดไลค์กด
ครับ
แชร์กด
แชร์
subscribe กดกระดิ่ง
ชอบไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่ง
คิวเทโอป้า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